ภาพคู่รักและภาพแต่งงานครับ ติดที่ไหนดีครับพี่
ตำแหน่งที่ดีที่สุดของภาพคู่รักหรือว่าภาพแต่งงานนะครับ หลายคนเนี่ยอยากเอาภาพพวกความประทับใจเนี้ยติดเอาไว้ในบ้านนะครับ ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะติดไว้ที่บริเวณห้องนั่งเล่น บริเวณที่เป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับ จะไม่ค่อยติดในห้องรับแขกเท่าไหร่ ยกเว้นว่าบ้านเรามีขนาดใหญ่มาก เราอยากจะโชว์ความรักของเราจริงๆแบบเนี้ยติดในห้องรับแขกได้ แต่ปกติเราจะให้ติดในห้องนั่งเล่นนะครับ ให้เป็นภาพที่ใหญ่นิดนึงเนาะ ไม่ควรจะเป็นภาพแค่แบบเล็กๆกรอบเล็กๆตั้งโต๊ะแบบนี้ อันนั้นคือส่วนประกอบ แต่ถ้าอยากจะให้มีพลังที่ดี อยากให้รักยืนยาวนะครับ ไปติดในห้องนั่งเล่น หรือว่าติดที่หัวนอนก็ได้นะครับ ภาพใหญ่นิดนึงเนาะ มันจะได้มีพลังที่ดี แล้วก็สื่อถึงความรักได้ด้วยนะครับ ข้อห้ามเลยก็คือห้ามติดที่ห้องครัว ห้ามติดที่ห้องทานอาหาร ห้ามติดห้องพระ ห้ามติดที่ห้องเก็บอัฐิหรือห้องบรรพบุรุษครับ